เป็นกระแสโด่งดังเลยทีเดียวหลังจากดาว มยุรีตัดสินใจทำศัลยกรรมแก้ไขใบหน้าอีกครั้ง หลังจากที่เคยผ่าตัดมาแล้วถึง สิบเจ็ด ครั้ง ซึ่งดาว มยุรีนั้นมีปัญหาการฉีดสารเหลวซิลิโคนเข้าที่ใบหน้าทำให้ใบหน้าผิดรูป โดยครั้งนี้เจ้าตัวได้แก้ไขกับ ยู ดี Clinic และใช้ทีมแพทย์ถึง สี่ ท่านในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหา ล่าสุดก็ได้มีการแถลงข่าวเปิดหน้าของดาว มยุรี โดยมีคุณโบชลธิชาศรีทอง ประธานกรรมการบริษัท ยู ดี Clinic อินเตอร์กรุ๊ป จำกัด ร่วมแถลงข่าวพร้อมด้วยนายแพทย์กร ลิมปกรณ์ แพทย์ผู้ทำการผ่าตัดศัลยกรรม นอกจากนั้นแล้วยังมีทีมแพทย์ นายแพทย์พงศ์ปณต เกียรติทับทิว และนายแพทย์มารุต เลาหริโรจน์อีกด้วย
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ดาว มยุรีนะคะศิลปินใหม่วันนี้เลยค่ะ
ศิลปินหน้าใหม่อ่ะ
ดาวดาวบาร์บี้เออ
เออดาวบาร์บี้นะคะ
เออ
สวัสดีค่ะโบนะคะก็เป็นเจ้าของค่ะผู้ประกอบการของ ยู ดี Clinic ค่ะร่วมกับคุณหมอกรค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อจริงชื่อเล่นชื่อคุณหมอกรค่ะ เป็นผู้อำนวยการแพทย์ของ ยู ดี Clinic
โอ้โหแบบกว่าจะมาหน้าสวยหน้าที่เข้าที่หน้าจะแบบเหมือนบาร์บี้ในวันนี้เจอดราม่าบูลลี่มาเยอะมากสามเดือนกว่าๆสามกับสี่เดือนนะคะ
อืม
เพราะว่ากระแสต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็พยายามที่หนึ่งตอนแรกก็เริ่มทำใจก่อนสองก็เริ่มทำบุญกรวดน้ำไปให้ทุกๆวันแผ่บุญให้ทุกๆวัน เหมือนกับมองพวกนั้นว่าเป็นสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> เราก็มองมองข้ามไปอะค่ะแบบว่าถามว่าบางบางครั้งมันมันรู้สึกไหมมันก็มีบ้างแต่ด้วยด้วยด้วยความที่เราเดินทางสายธรรมอะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกปล่อยวางนิ่งได้แล้วก็รอเวลาสามกับสี่เดือนนะ
อ่า ยะนานเหมือนกันเนาะ
จริงๆแบบ ตอนแรกๆนี่มันเอ่อเขาเรียกว่าเราแต่งหน้าก็ผิดใส่คอนแทคเลนส์ก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่งหน้ามากทำไปทำงานก็บอกแต่งทำไมไม่เห็นสวยเลยทำไมทำอะไรมันมันเยอะแยะมากมายไปเลยค่ะบูลลี่หน้ามนุษย์ต่างดาวบ้างตุ๊กตายางบ้างหน้าแบบโอ้เยอะค่ะบูลลี่เยอะมากตอนแรกเนี่ย
อ่า
ก็ผ่านมาหลายมีดหมอหลายคุณหมอนะคะทุกๆคุณหมอก็เก่งทุกคนแต่ด้วยความที่พอได้มาที่นี่รู้สึกว่าทางคุณหมอทางยูดีตอบโจทย์ดาว
ค่ะ
ตอบโจทย์ดาวโดยการว่าตอนแรกนี่ว่าจะเลาะคางด้วยแล้วพอมาคุยคุยกับคุณหมอกรคุณหมอก็บอกว่าถ้างั้น จะทำจะเลาะคางด้วยเนาะคุณหมอเนาะจะเลาะคางแล้วก็จะดึงหน้าด้วยพร้อมกัน
อืม
พอมาตัดสินใจเข้าห้องผ่าตัดนะคะคุณน้องว่าคุณหมอเสี้ยววินาทีเลยเอางี้ไหมคะหนูยังไม่เลาะคางทีแรกมันก็ยังมีซีรีส์อยู่เนาะ เอ่อไม่เลาะคางคุณหมอลองดึงดึงดึงให้แบบรูปคางมันเรียวขึ้นได้ไหมคะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยพอเออได้ได้ดังที่เห็นเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ยากใช่ไหมคะ คุณหมอคะ
ต้องถามคุณหมอ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคุณหมอลองเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะขั้น
ก็คือตั้งแต่โจทย์ของพี่ดาวนะครับ
ค่ะ
ก็คือรูปคางที่ผิดผิดรูปจากสารเหลว แล้วพี่พี่ดาวเคยผ่าแก้คางมาประมาณห้าครั้งใช่ไหมครับ
อ่า
ห้าหกครั้งคุณหมอ
ห้าหกครั้ง
ใช่ค่ะค่ะ
โอเค อันนี้เห็นรูปเนาะ
รูป
ขออนุญาตอธิบายนิดนึง
คุณอันนี้คุณป้านะคะ
อันนี้คุณป้าดาว
อันนี้คือใครเอ่ยนะคุณป้าดาว
ป้าดาว
ใช่ ก็คือตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ก่อนทำแล้วพี่พี่ดาวบอกว่าอยากแก้คาง
ค่ะ
เคยผ่ามาห้ารอบ ซึ่งแต่เอ่อแต่แต่ละจุดของคางนะครับ ก็จะมีสารเหลวฝัง เพราะฉะนั้นโจทย์โจทย์ของพี่ดาวอันดับหนึ่งคือคางนะแต่ว่าการแก้คางจริงๆ
อืม
จะไม่ใช่ว่าแค่ผ่าตัดแก้คางนะครับ ก็เอ่อทางทีมแพทย์นะครับ รวมถึงหมอกรเอ่อก็ดีไซน์ออกแบบแนวการแก้คางแบบใหม่นะครับ ก็จะใช้การดึงหน้านะครับ การดึงหน้ามันช่วยแก้ปัญหาคางได้ยังไง เพราะว่ามันจะมีการดึงดึงยกกระชับในส่วนของเนื้อคางร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ปรับส่วนของสารเหลว สารเหลวเราเราเลาะออกหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าเราเลาะออกหมดแล้วสารเหลวเนี่ยมันจะกลายเป็นหลุม
อืม
ซึ่งพอกลายเป็นหลุมแล้ว รูปทรงคางยิ่งใช้ไม่ได้เลยนะครับเอ่อเทคนิคของ ยู ดี Clinic นะครับ ก็จะใช้ Tissue Repositioning ก็คือการโยกย้ายเนื้อคางแทนนะครับ พอพอโยกย้ายเนื้อคางนะครับเอ่อเนื้อคางส่วนที่ป้านๆจะถูกดึงยกขึ้นมานะครับ พอเนื้อคางส่วนที่ป้านถูกดึงยกขึ้นมา ร่วมกับการดึงหน้านะครับ ก็จะใช้ Deep Plane Facelift แล้วก็ร่วมกับ Smash Facelift นะครับ ก็คือทำทั้งสามอย่างร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นการปรับรูปคางของพี่ดาวได้ครับผม
ของของพี่ดาวนะคะคือของทางเราอะค่ะพอมีการเข้ามาปรึกษาอะค่ะก็มีการคุยกับคุณหมอแล้วก็ทีมแพทย์เรียบร้อยแล้วว่าเอ่อในเคสของพี่ดาวอะเราต้องทำการแก้ไขยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ออกมาอ่าได้ผลลัพธ์ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดด้วยอะค่ะทางนี้โบก็แบบปรึกษากับคุณหมอกรก่อนแล้วก็
ค่ะ
ปรึกษาในส่วนของพี่ดาวด้วยว่าพี่ดาวอะอยากให้ออกมาในในรูปแบบไหนเท่าที่แบบว่าปลอดภัยที่สุดค่ะเพราะว่าบางอย่างที่เหมือนคนไข้ต้องการแล้วถ้ายังมีความเสี่ยงอยู่เราก็อาจจะเลี่ยงไปแล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจว่าเออมันจะได้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในส่วนของพี่ดาวก็เอ่อเข้าใจในส่วนที่เราต้องการสื่อสารไปก็เลยเอ่อลงตัวที่แบบเป็นพี่ดาวเข้ามาทำกับเรา
โอ้ทุกคนรูปมันปกติเนี่ยทำงานเพลงนะคะคนเข้ามากดไลค์นี่ไม่ถึงหมื่นแต่อันนั้นน่ะกี่กี่ล้านคุณหมอ
อ่า
สามหรือสี่ล้าน
สามสี่ล้าน
เยอะมากจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการที่ทำศัลยกรรมครั้งนี้รู้สึกว่าแบบคนสนใจมากที่สุดเลย และตั้งแต่วันแรกจนถึงณวันนี้
ค่ะ
วินาทีนี้ ก็ ก็ถึงบอกว่าคนเราอ่ะบางทีแบบเขายังไม่ค่อยเข้าใจกับเรื่องการทำศัลยกรรม ไม่เข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาการผ่าตัดดึงหน้าหรือว่าโดยเฉพาะดาวเนี่ยมันแก้ไขรูปหน้าด้วย มีปัญหามาก่อนนะคะ ไม่ได้ติดศัลยกรรมนะคะทุกคนทุกคนจะมองว่าติดศัลยกรรมพ่อเธอยายทำแล้วทำไมต้องทำนู่นนี่นั่นเยอะมากค่ะ
อืม
เราก็บอกว่าเราแก้ไขเราไม่ได้ติดศัลยกรรม แต่การแก้ไขของดาวเนี่ยมันเป็นเคสที่ยากนะคะ ยากมากกว่าจะแบบมาเข้ารูปเข้าร่าง เข้ารูปเข้าหน้าแบบได้ขนาดเนี้ย
อืม
ต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็ต้องสี่เดือนนะคะ คุณหมอเนาะ น้องน้องโบเนาะ สี่เดือนค่ะ แล้วก็อย่างน้อยก็บางทีก็หกเดือนนะคะ แล้วคุณหมอไม่ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็จะตบจะแต่งให้ได้เต็มที่นะ ต้องรอเวลาค่ะ สองเดือน สามเดือน
อ่า
ไม่ได้ว่ามยุรีอยากทำอะไรคุณหมอทำให้นะ ไม่ใช่นะ ต้องฉีดสลายก่อน ค่อยมา เอ่อ ตกแต่งรูปคางให้มันสวยขึ้นอะไรขึ้นด้วย ให้มันรูปหน้าให้มันเข้ากัน คุณหมอก็จะดูที อ่า หน้าเรากระชับลงหรือยัง แล้วค่อยมาแต่งคาง แต่ง เอ่อ รูปปากเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันค่ะ
ก็ต้องใช้
เอ่อ พอจะ ณ ตอนนี้ ณ เวลานี้ก็พอใจในจุดๆหนึ่งของดาวมยุรีนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องถ้าเกี่ยวกับรูปคางก็ต้องอยู่ที่ทางคุณหมอที่จะ จะอาจจะต้องพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ก็พอดึงเสร็จนะครับ มันก็จะปรับปรับชั้นลึกของ
ค่ะ
ผิวหนังเอ่อของของของเนื้อเยื่อคาง พอปรับเสร็จนะครับ อาจจะต้องมีการเอ่อฉีดสลายเลาะพังผืดเพิ่มนะครับ หรือมีการร้อยไหมหรือฟิลเลอร์นะครับ
อ่า
ก็คือจะใช้หลาย ๆ เทคนิคเข้ามา combine กัน พอ combine เสร็จนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะค่อย ๆ ทยอยดีขึ้นนะครับ ต้องมาประเมินอีกว่าตอนนี้ยังมีปัญหาอะไร แล้วก็ค่อย ๆ แก้แต่ละจุดไปนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ใจร้อน
จริงๆแล้วการเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันก็การที่ทุกๆคนทำศัลยกรรมมันก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไปนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ใช่ว่าทุกคนทำแล้วจะโชคดีก็เหมือนกับดาวที่ผ่านมาเนี่ยดาวไม่ได้ไม่ได้ผิดพลาดเรื่องการผ่าตัดอะไรเลยดาวดาวผิดพลาดในการฉีดฟิลเลอร์กับหมอเถื่อนฉีดอ่าโบอ่ะอ่ามันเป็นซีรีส์กับหมอเถื่อนมาเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้และณวันนี้ที่ดาวมาแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกเนี่ยบางทีมันยังที่ผ่านผ่านมามันอาจจะยังไม่ถูกจุดของเรา มันยังไม่ตอบโจทย์ของเราจนกระทั่งมาที่ยูดีเนี่ยเออมันส่วนหนึ่งเราอาจจะหมดกรรมด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเอ่อให้เข้าใจผู้ที่ที่โดนกระแสแบบนี้มา ให้เข้าใจเขาบางทีคุณไปมองเขาว่าคุณบูลลี่เขาหน้าอย่างนั้นหน้าอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยให้ให้กลับไปย้อนมองดูหน้าตัวเองก่อนนะคะ ไม่ต้องมาห่วงใยพวกเขา เขามาที่นี่เขามีหมอดี มีทีมแพทย์ดีที่ดูแลเขา คุณไม่ต้องห่วงว่าหน้าเขาจะเป็นอย่างนั้นหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณในความห่วงใย ขอบคุณในความเป็นห่วงนะคะ ก็ต่อต่อณวันนี้ไปก็ขอให้ติดตามแล้วกันว่าหน้าดาวมันจะสวยขึ้นสวยขึ้นขนาดไหนนะคะ ก็ ฝากให้ทุกคนแล้วใครที่บูลลี่เราเข้ามาก็โหสิให้ค่ะทำบุญกรวดน้ำให้นะคะ
ทางทางส่วนของ ยู ดี นะคะ ก็คือตอนนี้เราดูแลคนไข้ทั้งเคส
ค่ะ
skin และศัลยกรรมนะคะ มากกว่าห้าหมื่น
ค่ะ
เคสแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ขยายสาขาครอบคลุมเกือบทั่วประเทศค่ะ ก็จะเน้นเป็นโซนอีสาน แล้วก็จะมีที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็เชียงใหม่อะค่ะ ในส่วนของเราอะค่ะ
อืม
ทีมแพทย์ก็จะดูแลโดยหมอกรค่ะ แล้วก็แพทย์แต่ละท่านก็มีตำแหน่งเป็น speaker co-trainer อะไรต่างๆ แล้วก็ในส่วนของที่โบอยากจะฝากของกลุ่มคนไข้อะค่ะ ที่จะเข้าไปในการทำการรักษาแต่ละคลินิกอะค่ะ
ค่ะ
อยากให้ลองศึกษาแล้วก็ดูมาตรฐานความปลอดภัยของแต่ละคลินิก อย่างเช่นการฉีดตัวยาก็อยากให้ดูว่าใช้ตัวอย.ของแท้ไหม คืออยากจะฝากกับคนไข้มากกว่า ในส่วนความชอบส่วนตัวอยากไปที่คลินิกไหน อันเนี้ยก็แล้วแต่ว่าจะตัดสินใจเองยังไงบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ของเราก็จะมีคุณหมอกรที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี ที่คอยดูแลทีมแพทย์หลายๆท่านอยู่แล้ว อันเนี้ยก็มั่นใจในเรื่องมาตรฐานแล้วก็ความปลอดภัยได้เลยค่ะ